สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าลองท้ารวยกับผมใหม่อาสาหัชรีละหาครับ
และดิฉันอิ๋วสาวิตรีลอยสูงวงค่ะ รายการของเราเป็นรายการที่จะแนะนำผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายให้กับคุณผู้ชมค่ะ โดยผลิตภัณฑ์ของเราจะจัดจำหน่ายโดยบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดค่ะ
ครับแล้ววันนี้นะครับเรามีผลิตภัณฑ์นะครับเกษตรกรนะครับที่จะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมดูนะครับวันนี้เรามี ผู้เชี่ยวชาญนะครับผลิตภัณฑ์อาจารย์กวี วุฒิเสมนะครับกับคุณภราดรนักวิชาการผลิตภัณฑ์นะครับที่จะมาให้แนะแนวและให้ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับสวัสดีครับอาจารย์สองครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อยากจะสอบถามแขกผู้มีเกียรติทั้งสองท่านนะคะ อยากจะถามว่าผลิตภัณฑ์ใจแอนเนี่ยค่ะมีความเป็นมายังไง อยากจะเรียนให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ทราบนิดนึงอะค่ะ
ครับสำหรับผลิตภัณฑ์ใจแอนนะครับ เป็นสุดยอดแห่งนวัตกรรมขั้นสูงสุดในการผลิตในการทำ
ค่ะ
นะครับ โดยการเรา รวบรวม เทคโนโลยีนะครับในการผลิตเป็นถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่เลยนะฮะในการทำ
ค่ะ ค่ะ
และอีกอย่างคือ ทุกชีวิตปลอดภัยไร้สารพิษ เราจะมีทั้งหมด
อืม
6 กลุ่ม แต่ละกลุ่มนะฮะ ไร้สารเคมีเลย
ค่ะ คือปลอดสารเคมี
ครับ
ปลอดสารเคมีเลยครับปลอดสารพิษเลย
เลยใช่ไหมคะ ค่ะ
ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อม
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
และเห็นว่าผลิตภัณฑ์ใจแอนเนี่ยมีด้วยกันหลายสูตร
ครับหลายส่วนฮะ
อยากจะสอบถามว่าเรามีการแบ่งสูตรผลิตภัณฑ์ยังไงคะ
เราแบ่งเป็นกลุ่มๆนะครับ คือกลุ่มที่ ฉีดพ่นทางใบ
ค่ะ
คือเราเรียกว่าพวกอะมิโน
ค่ะ
ชนิดน้ำหรือเอนไซม์
ค่ะ
หรือโกรทฮอร์โมนชนิดน้ำ
ค่ะ
สำหรับฉีดพ่นทางใบนะครับ
ครับ
ใช้ตั้งแต่ เร่งการเจริญเติบโต กระตุ้นเปิดตาดอก
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มความหวานผลผลิตรสชาติ
คือทุกสูตรคือครบเลย
ครบเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็มีกลุ่มที่ ป้องกันขับไล่แมลง
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็มีกลุ่มเชื้อรา
ค่ะ
กลุ่มใส่ทางดินชนิดเม็ดนะฮะที่เป็นเอนไซม์ชนิดเม็ดอะมิโนชนิดเม็ด หรือ เป็นโกรทฮอร์โมนชนิดเม็ดนะครับที่ใส่ลงไปในดิน
ค่ะ ค่ะ
และกลุ่มสัตว์น้ำ นะครับ
ครับ
และที่สำคัญกลุ่มในครัวเรือนนะฮะ
อืม
ไม่มีเคมี
แล้ว
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์เด่นๆของทางกลุ่มเนี่ยครับให้ยกตัวอย่างนะครับ สักตัวอย่างนะครับว่าเด่นๆมีอะไรบ้างเอ่ย
เอาอย่างนี้ไหมครับ
ครับ
แต่ละกลุ่มเนี่ยเราก็จะมีสินค้าทั้งหมดเนี่ย
ครับ
23 ตัวเราก็จะจัดแยกเป็นหมวดหมวดให้
ครับผม
นะครับเพื่อให้ง่ายต่อการจำเวลา
ค่ะ
ที่จะนำไปใช้ว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยเราเลือกตัวไหนได้บ้าง
อืมค่ะ
นะครับอย่างเช่นกลุ่มฉีดพ่นทางใบเราก็จะเริ่มจากสูตรที่ 2คิดอะไรไม่ออกเลยเริ่มต้นเลยใช้สูตรที่2นะครับเป็นตัว
ครับผม ครับ
กรดอะมิโนหรือว่าเป็นกรดฮอร์โมนให้
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็สูตรที่9ก็เป็นตัวช่วยกระตุ้นตาดอก
ครับผม
เร่งตาดอกแล้วก็ ช่วยให้การติดผลได้ดีขึ้น
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็สูตร11เนี่ยก็จะเป็น ซุปเปอร์ไคโตซานในการยืด
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็สูตร12สูตร12นี้ก็เป็นตัวเพิ่มประสิทธิภาพนะครับหน้าฝนตอนนี้จำเป็นต้องใช้เลยคือเป็นตัวจับใบแล้วก็ลดแรงตึงผิวของน้ำแล้วก็ของดินด้วย
ครับ
อืมค่ะ
นะครับตัวนี้เนี่ยสำคัญในหน้าฝนเลย
ครับ
ค่ะ
คือเราสามารถผสมกับตัวไหนก็ได้นะครับฉีดพ่นไปแล้วก่อนฝนจะตกประมาณ2ชั่วโมงไม่ต้องกลัวว่าน้ำฝนมาชะล้างออกไป
ครับผม ครับ
อืม
นะครับเคลือบไว้เสร็จสรรพเลย
ค่ะ
แล้วก็สูตร15นะครับเป็นตัว ช่วยในเรื่องของ ตัวป้องกันข้าวดีดข้าวเด้ง
ครับ
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะในนาข้าวเลยแต่ยังสามารถใช้ในเรื่องของแช่ท่อนพันธุ์อะไรได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับ กลุ่มต่อมาครับก็
และเสริมนิดหนึ่งครับคือสูตร15เนี่ยข้อดีของสูตร15ไม่ใช่ว่านาข้าวอย่างเดียว
ครับผม ครับ
ค่ะ
อย่างอื่น
ถ้าเป็นพวกพืชผักเนี่ยน้ำหนักรสชาติ ถ้าเป็นพวกไม้ผลเนี่ยความหวานสีสัน
อืม
ครับ
รสชาติ
ค่ะ
นะครับ
นะครับ
คือจะเห็นความเปลี่ยนแปลงได้ชัดเลยใช่ไหมคะค่ะ
เปลี่ยนแปลงได้ชัดมากเลยครับคือถ้าในไม้ผลจะใช้อัตราน้อยคือ
ครับ
10-20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรฉีดพ่นทุกๆ
อืม
7-15 วันนะครับนี่คือสูตร
อืมค่ะ
ครับ
15ครับ
แล้วก็กลุ่มที่ใช้ทางดินก็เริ่มจากสูตรที่ 1สูตรที่1นี้สามารถใช้ร่วมกับเคมีได้นะครับ
ครับผม ครับ
ค่ะ
ถ้ามีเคมีอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่สามารถนำไปคืนได้นะครับก็
ครับ
ค่ะ
สามารถผสมร่วมกับเคมี1กระปุกสามารถผสมปุ๋ยเคมีได้ถึง200กิโล
ครับผม
อืม
ถ้าเป็นปุ๋ยหมักก็อัตราอาจจะลดลงมานะครับเพราะว่าความเป็นปุ๋ย
ครับ
นะครับมันเข้มข้นแล้วก็จะมี
ครับผม
แต่ผสมได้เยอะเลยทีเดียวใช่ไหมคะค่ะ
สูตร ใช่ครับลด เขาเรียกว่าลดรายจ่ายลงมาได้เยอะ
คือลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตว่างั้นเถอะค่ะค่ะ
ใช่ครับแล้วก็มีสูตร7นะครับที่เป็นปุ๋ยเม็ด
ค่ะ
นะครับสามารถใช้ทางดินที่เป็นแบบเม็ดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีสูตรที่20 สำหรับเทราดสำหรับพื้นที่ที่เป็นไม้ผลหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วตัดแต่งกิ่งแล้วนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับสามารถผสมและเทราด โคนต้นห่างจากต้นประมาณ50 เซนนะครับแล้วก็จะมีสูตรที่21นะครับสูตรที่21นี้สามารถทำปุ๋ยได้นะครับ1
ค่ะ
ครับ
กระปุกทำปุ๋ยได้1ตัน
ครับผม
ตัวนี้ทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถลด
อืม
ต้นทุนได้เยอะมากในการทำปุ๋ยนะครับกลุ่มต่อมาก็เป็นกลุ่มป้องกันและกำจัดศัตรูพืชนะครับเริ่มต้นก็จะเป็นสูตรที่3สูตรที่3เป็นตัวป้องกัน
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับ
นะครับฉีดถูกตัวเป็นหมันถูกไข่ไข่ฟอ
อืม
นี่คือการของการป้องกันนะครับแล้วก็สูตรต่อมาคือสูตร13ตัวนี้คือกำจัดเลย
ครับ
นะครับถูกตัวตายครับถูกไข่ก็ไข่ฟอสูตร14ก็เป็นตัวสำหรับหอยเชอรี่
ค่ะ
ครับ
นะครับที่มีการแพร่ระบาดอยู่ในส่วนของหอยเชอรี่ตัวนี้เราก็ล่อเข้ามาเ
ครับ
ค่ะ
ป็นพื้นที่ที่เป็น ที่น้ำนะครับ
ครับผม
เราก็มีการแพร่ระบาดเราล่อเข้ามาแล้วค่อยเทราดลงไป
โดยเฉพาะ
นะครับ
อืมค่ะ
สูตร 13 นะครับถ้าเป็นมันสำปะหลัง
ค่ะ
เพี้ยแป้งสีชมพูที่ระบาดกันมาก
ที่ระบาดตอนนี้
อืม
อืม
ๆสูตร 13 ตัวนี้แหละครับ
ครับ
ฉีดในอัตราป้องกัน 30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ถ้าระบาดมากๆนะครับ
ค่ะ
50 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร
ครับ
นอกจากมันสำปะหลังเป็นเพี้ยแป้งแล้วนะครับ ข้าวพวก เพี้ยกระดูกสีน้ำตาล
ค่ะ
นะครับพวกหนอนม้วนใบหนอนก่อ ตัวนี้นะครับป้องกัน 30 ซีซีเหมือนกัน
ครับ
อืมค่ะ
ถ้าระบาดมากๆก็คือ 1 เท่าตัว 50 ถึง
อืม
60 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะฮะ
ครับผม
ค่ะ
นี่คือสูตร 13
ไม่ต้องกลัวใบไหม้ด้วยนะครับกลุ่มต่อมาก็กลุ่มป้องกันเชื้อราและแบคทีเรีย
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับสูตรที่ 4 ก็จะเป็นในเรื่องการป้องกันเชื้อราในเรื่องของระบบอากาศ
ครับ
ยิ่งตอนนี้ฟ้าฝนบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยจะเป็นใจเท่าไหร่
ค่ะ
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวตกบ้างไม่ตกบ้างอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
แล้วก็เป็นการ ถูกต้องครับฝั่งหนึ่งตกฝั่งหนึ่งอบร้อนเป็นที่เพาะเชื้อได้ดีมาก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็สูตรที่ 5 ป้องกันเชื้อราในระบบภายในหรือระบบรากทางดินทางในลำต้นเลยนะครับว่าถ้ามันมีการแพร่ระบาดเข้ามาหรือราดำเหล่านี้
ครับผม
นะครับจำเป็นต้องใช้
ค่ะ
ครับ
สูตรที่ 6 ก็เกี่ยวกับยางพาราโดยเฉพาะหน้ายางแตกหน้ายางแห้งหน้ายางมีปัญหากรีดแล้วน้ำยางไม่ไหลตัวนี้ช่วยได้นะ
ครับ
ช่วยได้เลยใช่ไหมคะค่ะ
ครับ ถูกต้องครับตัวนี้ช่วยได้เลยนะครับกลุ่มต่อมาครับกลุ่มใช้สำหรับสัตว์
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำหรือสัตว์ทั่วไปนะครับเริ่มต้นก็จะเป็นสูตรที่ 7 ตัวที่เป็นเม็ดนะครับที่ใช้ทางดินตัวนี้สามารถลดแรงตึงผิวของน้ำด้วยคราบของ
ครับผม
pH ด้วยนะครับ
ค่ะ
สำหรับในการเลี้ยงบ่อกุ้งบ่อปลาสามารถหว่านลงไปได้ด้วยเหมือนกันนะครับยิ่งหน้าฝนตอนนี้เนี่ยฝนตกมาจะจัดทำให้ค่า
ครับ
pH ของน้ำเนี่ย
อืม
เปลี่ยนได้เร็วขึ้น
เปลี่ยนแปลงค่ะ
ครับ
ใช่ครับ ในการเปลี่ยนเร็วขึ้นในบ่อกุ้งบ่อปลาทำให้ เขาเรียกกุ้งน็อกน้ำปลาน็อกน้ำไม่กินอาหารหรือ
ค่ะ
ครับ
มีการตายเลยก็ได้อย่างนี้ครับเราสามารถหว่านลงไปได้ในพื้นที่อัตราบ่อ1ไร่น้ำลึกประมาณเมตรถึงเมตร20ก็ใช้ประมาณ1ลูกเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
1-2 ลูกเท่านั้นเอง นะครับแล้วก็สูตรที่8ก็คือตัวย่อยสลาย
ครับ
นะครับถ้าใช้ในนาข้าวก็คือย่อยสลายซางข้าวด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นในสัตว์เลี้ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นฟาร์มหมูนะครับที่มีกลิ่นอยู่
ครับ ครับ
ในเรื่องของมูลของ
ค่ะ
สัตว์เลี้ยงอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
สามารถฉีดในฟาร์มได้เลย
คือช่วยขจัดกลิ่นได้ด้วยเหรอคะ
ช่วยได้ด้วยครับตัวนี้นะครับแล้วมันช่วยย่อยสลายด้วยนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ทั้งบ่อกุ้งบ่อปลาในหัวอาหารที่เราหว่านลงไปแล้วกินไม่หมด
ค่ะ
มันก็ไปย่อยสลายด้วยหรือมี
ครับ
อืม
การขี้กุ้งขี้ปลาออกมานะ
ค่ะ
ครับผม
ครับในบ่อมันก็ย่อยสลายให้อีกเหมือนกัน
อืมเรียกว่าคุ้มจริงๆเลยเนาะค่ะ
นะครับทำให้ ถูกต้องครับ
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งก็คือไบโอไคโตซานตัวนี้จะผสมในหัวอาหารให้กับกุ้งหรือปลาหรือเป็ดไก่หรือหมูก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ครับผม
นะครับยิ่งเป็นหน้าหนาวเนี่ยไม่ค่อยกินอาหาร
ค่ะ
ครับ
นะครับในการน็อกอากาศเนี่ยจำเป็นต้องให้หรือช่วงใกล้ฤดูเก็บเกี่ยว นะครับยิ่งจำเป็นต้องให้กุ้งเนี่ยหน้าหนาวหนาวจะจัดก็ไม่กินอย่าว่าแต่กุ้งเลยครับคนเราเนี่ยอากาศเย็นเกินเร็วผิดปกติเราก็ไม่สามารถทานอาหารได้น้ำเรายังไม่อยากทานเลยไม่อยากเข้าห้องน้ำด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับ
โดยเฉพาะสูตร
เอ่อ
7 นะครับสูตร 7 กับสูตรที่ 8 นะครับ
ครับผม
และสูตรที่ 10 เนี่ย ถ้าเราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลานะครับไม่ว่าจะเป็นปลาดุกปลาทับทิมปลานิลนะฮะที่แน่นๆฮะปกติเราเลี้ยงปลาพวกนี้มันจะมีกลิ่นคาวใช่ไหมฮะ
ครับ ครับผม ใช่ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
กลิ่นจะเหม็นฮะเดินผ่านไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าเราใช้ตัวนี้นะฮะสูตร7ตัวนี้หว่านลงไปก่อนเก็บผลผลิตหรือก่อนจับเนี่ย เหมือนปลาธรรมชาติเลยครับ
นั้นปลา
จะไม่มี
อืม
ธรรมชาติ
กลิ่นคาวรสชาติอร่อย
อืม
ครับผม
นะฮะ
ค่ะ
เห็นนี่นะครับมันมีหลายสูตรจริงๆนะครับผมอยากจะรู้ว่าแต่ละสูตรเนี่ย
ครับ
ประกอบมันส่วนประกอบของอะไรมันถึงใช้ได้หมดทุกอย่างเลยทุกประเภทคือมันแยกกันไหมครับหรือว่ายังไง
ผมยกตัวอย่างสูตร2นะครับ
ครับผม
ใจแอนสูตรที่2คือเป็น อะมิโนน้ำ
ครับ
หรือ โกรทฮอร์โมน
ครับ
หรือเอนไซม์
ค่ะ
คือจริงๆตัวนี้เราเลียนแบบธรรมชาติ มากที่สุดนะครับ
ครับ
ผลผลิตออกมาจึงได้เหมือนธรรมชาติส่วนประกอบก็เหมือนกับปุ๋ยทั่วๆไปนะครับที่บอกว่ามีสารอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมแต่ตัวนี้เราเป็นในรูปอะมิโนซะส่วนใหญ่
ครับผม อ๋อ
นะครับ
อืม
อะมิโนตัวนี้ก็มี18ชนิดนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ที่เหมาะสำหรับการเจริญเติบโตของพืช
ค่ะ
ครับ
นอกจากอะมิโนแล้วก็ยังมีโกรทฮอร์โมน
อืม
นะครับหรือพวกพืชกระจากพืชธรรมชาติคือพวกเอนไซม์
ค่ะ
ครับผม
นะอยู่ในรวมในตัวสูตร2นี้ทั้งหมดเลย
ค่ะ
นะครับที่ไม่เป็นพิษต่อคนและสิ่งแวดล้อม
อืมแล้วอยากจะเรียนถามนิดนึงค่ะว่าผลิตภัณฑ์ใจแอนเนี่ยมีคุณสมบัติที่แตกต่างจากผลิตภัณฑ์ตามท้องตลาดยังไงบ้าง
นะครับ
อ่าน่าสนใจคำถามนี้
ค่ะ
คือตัวนี้เราจะไม่เราเน้นหนักเลยก็คือเรื่องของการไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ครับ
และปลอดภัยต่อผู้ใช้
อืมคือรักษาสภาพแวดล้อมแล้วก็ผู้ใช้ก็คือไม่มีอะไรที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย
นะครับปลอดภัยต่อผู้ใช้เลย ถูกต้องครับ ไม่เป็นอันตราย อย่างกลุ่มที่ใช้สำหรับในครัวเรือนก็จะมีเรื่องของมดปลวกเห็นไหมครับมดปลวกก็อยู่ในบ้าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับตัวนี้ก็ไม่เป็นอันตรายด้วย
ครับผม
ค่ะ
นะครับแล้วสูตรต่อมาก็คือตัว แมลงวันแมลงสาบเห็นไหมอยู่ในบ้านเราสามารถฉีดได้เลยนะครับเพราะมันไม่มีเคมี
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็สามารถคุมระยะยาวมากกว่าเคมีด้วย
ไม่มีกลิ่นด้วยใช่ไหมครับ
กลิ่นมันจะมีครับแต่ว่ามันไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้
อ๋อ
กลิ่นแรงไหมคะ
ครับผม
อย่างสูตร16กลิ่นมะลิครับ
อ๋อ
กลิ่น
มะลิ
กลิ่นมัน
มะลิ
หอมไหม
คือกลิ่นออกแนวแบบเป็นดอกไม้
อ๋อ
ครับ
เป็นแนวธรรมชา
ครับถ้าสูตร
ใช่ครับ
ติอะไรอย่างเงี้ย
17ก็กลิ่นยูคาลิป
อืม
อ๋อไม่หลาย
สูตร 18นี่ก็เห็บหมัดเสี้ยนดินก็จะเป็นกลิ่นไม้สน
ค่ะ ก็เทียบได้เหมือนเราฉีดสเปรย์ปรับอากาศใน
อ่า
ใช่
ถูกต้อง
บ้าน
ครับใช่
ครับถูกต้องครับ
ค่ะ
ครับ
แล้ว สูตรที่19คือป้องกันยุงก็เป็นกลิ่นตะไคร้หอม
ค่ะ อื
ครับ
ม
นะครับขจัดกลิ่นอับในห้องด้วยในบ้านด้วยอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นี้ครับและตัวที่กลุ่มสุดท้ายที่โดดเด่นที่สุดในตอนนี้คือตัวคุมและฆ่าวัชพืช
ครับ
นะครับคุมและฆ่าหญ้าในนาข้าวนี่แหละแล้วก็วัชพืชโดยทั่วๆไปคือสูตรที่22นี้เป็นตัวคุมฝาสีฟ้า23ฝาสีแดงคือตัวฆ่า
นี่จะไปป้องกันอะไรบ้างพวกแมลงพวกนี้ด้วยป่ะครับวันนี้
ตัวนี้คือกำจัดวัชพืชครับ
ครับ วัชพืช
คุมฆ่าหญ้าในนาข้าว
ครับ
นะครับฆ่าหญ้าในร่องสวนทั่วๆไปเลย นะครับแต่เป็นตัวที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วย
อ๋อ
ค่ะ
นะครับแต่ข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งตัวฆ่าหญ้าของเราเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับคือ เวลาเราฉีดไปแล้วเนี่ยหนูเดินผ่านได้ งูเลื้อยผ่านได้มันไม่ตาย
ครับ
อ๋อ
นะครับเพราะคนฉีดไม่ตาย
ใช่เพราะคนฉีดก็ไม่ตายงูกับ
อ๋อ
ถูกต้องครับถูกต้องแต่ถ้าเป็นเคมีเนี่ยหนูตายงูตายปรากฏว่าคนฉีดตายด้วย
หนูก็ไม่ตายเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อย่างนี้ครับ
อืม
นี่คือข้อดี
ครับ คือจุดเด่นของสูตร 22 23 คุมค่าหญ้า
ครับ
พวกควบคุมวัชพืชนะฮะที่เป็นอินทรีย์นะครับที่ไม่กระทบสิ่งแวดล้อมนี่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีจุดเด่นตรงที่ว่าถ้าเป็นเคมีจะตกค้างในดินใช่ไหมฮะ
ครับ
หรือเป็นอันตรายต่อคนและสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ถ้าเป็นใจแอนสูตร 22 23 เนี่ย ตัวนี้ คุมหญ้าหรือฉีดหญ้า
ครับ
หญ้าตายแต่ย่อยสารเคมีที่ตกค้างในดินเป็นปุ๋ยต่อ
ค่ะ อืม
ไม่กระทบสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
จากที่
และไม่เป็นอันตรายต่อเรา
แถมยังไปเป็นปุ๋ยต่อได้ด้วย
ถูกต้อง
ครับ
ค่ะ
ครับที่เคยใช้เคมีมาแล้วเนี่ยมันก็จะปรับตัวเคมีให้เป็นปุ๋ยต่อด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วที่ผ่านมานะครับ ผมตอบรับจากสมาชิกทางบริษัทนะครับแล้วก็ ของผลิตภัณฑ์เนี่ยเขามีผลตอบรับจากผลิตภัณฑ์ใจแอนยังไงบ้างครับคนที่ใช้อะครับ
ของผู้ใช้อะค่ะ
ครับ
คือผลิตภัณฑ์ใจแอนนะครับ เราผลิต ทุกกลุ่มขึ้นมาเพื่อ ให้เกษตรกรใช้ของดีราคาถูก และครบวงจร ในการนำไปใช้นะครับไม่ใช่ว่า เราไปใช้สูตร2ตัวเดียวเนี่ยโอ้บอกว่าดีไม่ใช่นะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับก่อนที่จะเล่าต่อนะครับเราต้องเบรกอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อนะครับ
พวกเราเข้มแข็งพวกเราแข็งแรงพวกเรามั่นคง
ถ้าผมไม่ตัดสินใจวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ โดยธุรกิจขายตรงที่แตกต่าง ที่ส่งเสริมให้เราเป็นหุ้นส่วนธุรกิจอย่างแท้จริง โดยสินค้าที่มีมากหลากหลายเป็นอันดับหนึ่งของเรา ที่ช่วยแปลงทุกรายจ่ายผ่านเทคโนโลยีออนไลน์ จากสาขาทั่วประเทศ ให้กลับมาเป็นรายรับของพวกเรา นี่แหละครับ วันนี้ของพวกเรา โอกาสแห่งอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการท้าลองท้ารวยนะครับเมื่อกี้ผมได้ถามคำถามกับท่านอาจารย์นะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยผลตอบรับของสมาชิกและผู้ใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นยังไงนะครับ
ครับผลตอบรับ
ครับ
ผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ JN นะครับ ถือว่าเป็นที่ยอมรับดีมากนะครับ แล้วก็ อย่างในตัวสูตร2ตัวนี้นะครับขอยกตัวอย่างตัวนี้เลยนะฮะ
ครับผม
ถ้าเทียบในท้องตลาดนะครับถ้าเป็นพวกฮอร์โมนสังเคราะห์ เขาจะแยกขาย
ครับผม
นะครับเร่งการเจริญก็อีกสูตรหนึ่ง
ค่ะ
เปิดตาดอกอีกสูตรหนึ่ง
ค่ะ
ความหวานรสชาติอีกสูตรหนึ่งแคลเซียมแมกนีเซียมอีกสูตรหนึ่งรวมแล้วประมาณ10สูตรนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่สูตร2นะครับที่ผมกล่าวมาอยู่ในนี้ทั้งหมดเลย
คือเรียกได้ว่าครอบคลุม
ครอบคลุมเลยครับ
ค่ะ
จึงบอกว่าคิดไม่ออกบอกจะแอนสูตร
ค่ะ
2นะครับ
อ่า
และที่สำคัญในสูตร2ตัวนี้นะครับ
ครับ
แช่ท่อนพันธุ์ แช่เมล็ด นะครับระหว่างแช่กับไม่แช่นะครับในมันสำปะหลังต่างกันมากเลยหรือในพืชทุกอย่างต่างกันมากเลยแตกต่างกันมาก
ค่ะ
ครับ
ๆนะครับ อย่างพืชผักผลผลิตของผักที่เก็บขึ้นมาเนี่ย เอาสูตร2นะครับ10 ซีซีผสมน้ำรด ก่อนที่จะส่งถึงปลายทางหรือผู้รับประทานนะครับ
ครับ
จะสดอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
นะครับ ทำให้สด นะครับนี่ข้อดีของแจ๊สสูตร2ตัวนี้
อืม ค่ะ
ครับ
นะครับ นอกจากนั้นก็คือความหวานรสชาติน้ำหนักความกรอบความอร่อยในนี้ทั้งหมดเลย
อืม
นะครับ
อืม
ค่ะ
นี่คือ JS 2นะครับความแตกต่าง
ค่ะ แล้วขอถามนิดนึงนะคะอย่างที่ทราบกันว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้คือมีมากมายที่บริษัทขายตรงจัดจำหน่ายทีนี้ว่าอยากจะถามว่าใจแอนเนี่ยจะสามารถ
นะฮะ
สู้เขาได้ยังไงบ้างคะคือมีตรงไหนที่แบบ จุดเด่นพิเศษของเราที่จะมาตีเขาได้บ้าง
ของเราแยกเป็นตัวตัวไว้เห็นไหมครับทำไมของเราถึงมีทั้งหมด23ตัว
ค่ะ
อ่าครับ
เปรียบเสมือนเลยเวลาเราป่วยไปโรงพยาบาลเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ในโรงพยาบาลยาเยอะไหมครับ
เยอะค่ะ
เนี่ยครับ
เยอะแต่ทำไมเขาไม่ให้เราทั้งหมดอ่ะ มันต้องให้เฉพาะด้านถูกต้องไหมครับ
เฉพาะโรค
ปวดหัวก็ยาปวดหัวไปไม่ใช่จากขายตรงจากที่อื่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีเพียงแค่ 2-3 อย่างบอกครอบทั้งหมดเลยเนี่ย
อ๋อค่ะ
ความต่างเราเห็นแล้วอย่างที่1 อย่างที่2เวลาพืช
ค่ะ
มีปัญหาเฉพาะด้านเฉพาะจุดเท่านั้นเองแล้วก็นำเสนอไปเฉพาะตัวของเขาเท่านั้นพอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคือเจาะจงไปเลยใช่ไหมคะให้ตรงกับโรคอ่าค่ะ
นะครับ ถูกต้องครับ ให้ตรงกับโลกเลยอย่าง ลาดำ
ค่ะ
แล้วก็ใช้ตัวเชื้อราที่
ครับ
ค่ะ
ไปตรงเฉพาะจุดของเขาเลย
ค่ะ
อย่างเพี้ยระบาดเพี้ยกระโดดระบาดแล้วก็ ส่วนของการป้องกันเลยและก็กำจัดไปได้เลย
อืมค่ะ ค่ะ
นะครับและที่ของเราแตกต่างจาก
ครับ
ท้องตลาดโดยทั่วไปเพราะของเราไม่มีเคมี
อืมค่ะ
อืม
จากการที่ใช้เคมีมามากๆเห็นไหมครับไม่ว่าคนเราเหมือนกันจากกินยาไปมากๆก็จะมีการสร้างแอนติบอดีขึ้นมาป้องกันตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการดื้อยาไปเรื่อยๆดื้อยาไปเรื่อยๆตัวของเราเนี่ยไม่ใช่เคมีเป็นจุลินทรีย์ชีวภาพจากที่
ครับ
แปลงข้างๆใช้เคมีเพื่อมีการป้องกันหรือกำจัดแต่เอาไม่อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
พอมาเจอของเราปั๊บมันผิดยาเห็นไหมครับมันก็มี
ครับ
อืม
การป้องกันในตัวเองได้ด้วย
ค่ะลองเทียบดูจากแปลงข้างๆนี่เลยแอบไปแอบดูของเขาก็ได้นิดนึง
ไม่ต้องแอบเลย
ความแตก
อืม
ครับอย่างเพี้ยกระโดดที่ระบาดมา
ต่าง ค่ะ
ครับ
เที่ยวที่แล้วนะครับเขาใช้เคมีมาเขาบอกวันนี้อยู่ที่สุพรรณ
ค่ะ ค่ะ
นะครับบ่ายๆมาอยู่ที่ ราชบุรี
ครับ
นะครับตกเย็นมาที่พิจิตรอย่างเงี้ยไม่
ค่ะ ค่ะ
คิดว่าขับรถตามมันทันไหมครับ
อืม
มันไม่มีขาไม่มีรถแต่เพี้ยกระโดดกระโดดกระโดดสามารถข้ามจังหวัดได้เร็วขนาดนี้
<laughs> ค่ะ มันระบาดได้รวดเร็วมาก
แล้วก็ส่งไปบอกว่า สูตร13ฉีดเลยนะ
ค่ะ
ครับ
คือป้องกันเพี้ยกระโดดมาเลยเขาบอกมันยังไม่มีไม่เป็นไรให้ฉีดก่อนเราบอกให้ฉีดก่อนเลยแปลง
ค่ะ
ครับ
ข้างเนี่ย ฉีดเคมีกันไว้ปรากฏว่า2 วันผ่านไปมันกินเรียบร้อยเลย
อืม
อะไรเกิดขึ้น
ค่ะ
และมีความแตกต่างกับบริษัทคู่ค้าบริษัทขายตรงทั่วๆไปตรงที่ว่าอีกกรณีหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ผลิตภัณฑ์ใจแอนทุกตัวเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ผสมกับยาฆ่าแมลงที่เป็นเคมีได้
ค่ะ
ครับ
ผสมกับพวกเชื้อราที่เป็นเคมีได้
ครับ
ค่ะ
นะครับ
แต่เราพยายามเน้นหนีออกจากเคมีอยู่แล้ว ที่บอกไปแบบเมื่อกี้คือ บางคนที่มีเคมีอยู่แล้วด้วยแล้วเอาคืนไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เก็บไว้ก็เสีย
อืม
ทิ้งก็ขาดทุน
ค่ะ
เราก็แนะนำว่าให้ใช้อย่างนี้ครับ
ครับ
ค่ะ
เพื่อลดต้นทุนของเขาไม่ใช่ว่าเขามีอยู่แล้วเนี่ยมาซื้อเราเพิ่มต้นทุนไปอีกแล้วของเก่าไม่ได้ใช้
อืม ค่ะ
ครับ
เสียหายเลยอย่างนี้คือเขามีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าค่อยๆลดค่อยๆละค่อยๆเลิกเคมี
ค่ะ
ครับ
ออกไป
ค่ะ
นะครับและอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของผลผลิต
ค่ะเพิ่มแน่นอน
ตอนนี้เนี่ย เพิ่มแน่นอนครับอย่างที่หนึ่งคือเพิ่มอย่างที่สองเนี่ยการส่งออกถ้ามีการตรวจแล้วมีเคมีตกค้างอยู่
ค่ะ ค่ะ
ของเรามักจะมีปัญหาเรื่องของการส่งออกที่
ครับ
มีสารเคมีตกค้าง
สารเคมีตกค้างค่ะ
ครับแต่จากที่ใช้ของใจแอนไปแล้วเนี่ยมันจะ ปลอดเคมีด้วยทุกตัวของเราเนี่ยจะไม่มีเคมีร่วมอยู่ด้วยเลย
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมนะครับ บางคนเขาก็อยากจะรู้นะครับว่า แต่ละตัวเนี่ยใช้แล้วมันมีประสิทธิภาพที่ให้ผลิตผลเร็วเหมือนกันทุกตัวไหม หรือว่า
ระยะเวลา
ระยะเวลาครับ
ครับอย่างสูตร2ครับก็เห็นผลภายในยูเรียนี่ฉีดใช้กี่วันเขียว ประมาณ 3-4 วัน
ค่ะ
ครับ
นะครับสูตร2เขาของเราเนี่ยฉีดวันนี้พรุ่งนี้แตกตาเลยเริ่มเขียว
เห็นเลย
อืม
เห็นเลย
เห็นต่อวันเลย
อืมเห็นทันตาเลยใช่ไหมคะอืม
ทันตาเลย นะครับอย่างเพี้ยไฟลงเนี่ยใบแดงๆในนาข้าวเนี่ย
ครับ
ค่ะ
นะครับเราฉีดวันนี้พรุ่งนี้เขาบอกว่าเอ๊ะขับรถลืมถ่ายภาพเก็บไว้อะพรุ่งนี้มาเนี่ยมันเริ่มเขียวแล้ว
ท้าพิสูจน์ได้เลยว่าเห็นเลย
ท้าพิสูจน์เลยเนี่ยมันเห็นผลอย่างนี้เลยทันที
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
หรือเพี้ยแป้งกระโดดเพี้ยแป้งสีชมพู
นะครับ
ในมันสำปะหลังเนี่ยเขาบอกว่า
ครับ
มันดื้อยาดื้อ
อืมค่ะ
ดื้อยา
สารเคมี
ครับ
เคมีฉีดทำไมไม่ตาย
ค่ะ
ทำไมมันระบาดไปเยอะแยะมากมายแต่ใจแอนสูตร13นะครับสูตรนี้นะฮะ
ครับ
ใช้ตา30 ซีซี
ครับ
ค่ะ
คือป้องกันนะครับถ้าเจอระบาดมากๆที่ระบาดกันทั่วหมดเลยนะฮะ
ครับ
ใช้ตัวนี้ถึง60 ซีซีร่วงเลยนะครับวันต่อมาไปดูแห้งหมดเลย
ครับ
นะครับ
อืม เรียกได้ว่าถ้าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยเปลี่ยนจากผลิตภัณฑ์ที่ใช้อันเดิมเปลี่ยนมาลองใช้ใจแอนดูรับรองว่าเห็นผลแน่นอนใช่ไหมคะเ
ครับ
ถูกต้องครับ
ครับ
ห็นถึงความเปลี่ยนแปลง
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วถ้าเริ่มต้นเนี่ยเผื่อท่านผู้ชมงงอาจจะมีหลายสูตรนะครับแนะนำสมมติ
ครับ
ท่านผู้ชมอาจจะทำสวนทำไร่ทำข้าวอยู่
ครับ
อันไหนที่จะเหมาะสุดหรืออันไหนทำยางจะเหมาะที่สุดเพราะว่ามีหลายตัวบางทีท่านผู้ชมอาจจะงงว่าต้องเริ่มใช้ตัวไหนไงครับ
ถ้าเป็นยางนะครับ
ครับ
ก็ดูที่ปัญหาตอนนี้ปัญหาของยางก็จะคือลาดำ
ครับ
เพราะในหน้าฝนอย่างนี้นะครับแต่สำหรับคนที่กรีดยางไปแล้วที่มีปัญหาตอนนี้คือ หน้ายางแตกหน้ายางแห้งเชื้อรา
ครับ
เกาะหรือว่ากรีดแล้วน้ำยางไม่ไหลก็ใช้สูตรที่6
ค่ะ
ครับ
นะครับผสมอัตราผสมก็คือ1 ต่อ 1นะครับ
ค่ะ
ครับ
1 ลิตรต่อน้ำ1 ลิตรสามารถป้ายหน้ายางได้ประมาณ 1,000 ต้น
ครับผม
อืม
1,000 ต้นเลย
ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ
ไม่น้อยนะครับไม่น้อยเลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็น
ค่ะ
ลาดำที่มีปัญหาอยู่เราก็ใช้สูตร
ครับ
ค่ะ
5ผสมฉีดนะครับถ้าใบมีปัญหาเราก็ค่อยใช้สูตรที่2ในการบำรุงต้นไปด้วย
ค่ะ คือเราเอาผลิตภัณฑ์ที่ว่าตรงกับโรคดีกว่า
ถูกต้องครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
แล้ว
วันนี้
เอามาผสมกันได้ไหม
ผสมกันได้ครับผสมกันได้อย่างในนาข้าวเนี่ยสูตร2สูตร3 สูตร
อ่า
ค่ะ
4
ครับ
สูตร 2คือบำรุงนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับสูตร3ป้องกันแมลงสูตร4ป้องกันเชื้อรา
อืมสมมติเป็น
ครับ
สามารถผสมรวมกัน
หลายๆโรคอืมค่ะ
และฉีดทีเดียวได้
ค่ะ
อ๋อ
นะครับอย่างนี้ครับย่นระยะในการที่เราจะต้องไม่ต้องมาผสมตัวหนึ่งฉีดครั้งหนึ่งผสมตัวหนึ่งฉีดครั้งหนึ่งสามารถผสมหลายๆตัวรวมกันได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อ๋อ
ก็คือปัญหาอีกตัวหนึ่งที่เกษตรกรพบ
ครับผม
อยู่ประจำและแก้ไขไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาตรงนี้ก็คือ อย่างปลูกพวกแตงโมใช่ไหมฮะ
ครับผม
มะเขือเทศ
ค่ะ
ครับ
พวกหอมนะครับคือปลูกพื้นที่ตรงนี้เสร็จแล้วนะฮะ
ค่ะ
ถ้าจะปลูกใหม่ก็ย้ายที่
ครับ
คือถ้าปลูกที่เดิมนี่กลัวเชื้อรา
ครับ
อืม
คือระบบรากเน่าคือไม่ได้ผลผลิตเท่าที่ควร
ค่ะ
ครับ
เราจึงมีใจแอนสูตรที่5นะครับ
ครับผม
คือสูตรนี้เนี่ย ใช้ 50 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรฉีดลงดินเลย
ครับ
ก่อนที่จะปลูกครับ ตัวนี้แก้ได้ 80-90% ได้เลยครับ
ครับว่าส่วนใหญ่ปัญหาของเกษตรกรนี่มันคืออะไรนะครับ
อืม
คือเราจึงบอกว่าปัญหาเกษตรกรที่มีปัญหาทั่วๆไปเนี่ยถ้าคิดไม่ออกใจแอนเราแก้ได้หมดเลย
อืมเอาไงว่า
นะครับ
อืม
แก้ได้ทุกโรครักษา
แก้ได้ทุกตัว
แก้ได้
ได้ทุกโรคว่า
ทุก
ถูกต้อง
งั้นค่ะ
โรคครับถูกต้อง
ครับเพราะมันมีหลายตัว
ค่ะ
ครับ
นะครับที่ถามเข้ามาเนี่ย
ครับ
บางครั้งเนี่ยบอกว่าเอ๊ะเอาคำถามคนภาคกลาง
อ่าใช่เพราะแต่ละภาคไม่เหมือนกัน
นะครับก็ จะไม่เหมือนกัน
อ่าถูกครับ
ปัญหาจะแตกต่าง
บาง
ถูก
กันไป
คนอาจจะถาม
ต้องครับ
ค่ะ
ว่าเอ๊ะผมมีผลไม้อยู่
อ่าใช่
เช่นมะละกอเนี่ย มันสุกนี่ลูกมันโตมันขมมันไม่อร่อย
อ่า
แล้วจะตอบยังไงดี
ใช่ใช่ครับ
ถ้าเป็นใจแอนเนี่ยว่าฉีดสูตร2หรือสูตร15ไปฮะ
อ๋อ
ฉีดไปปั๊บครั้งต่อไปครับมาทานอร่อยมากหวาน
มันมาก
นะครับ
อืมค่ะ
เพราะก็ต้องดูนะครับว่าแต่ละภาคมันก็ต้องแต่ละสูตรถูกไหมครับ
ครับ
ถูกต้อง
มันก็ต้องดูว่าสูตรไหนเหมาะสำหรับไหนนะครับแล้ว
ค่ะ
ช่วงสุดท้ายนะครับจะมีอะไรเพิ่มเติมให้กับท่านผู้ชมแนะแนวหรือแนะนำว่าใจแอนแต่ละอย่างดีอย่างไรหรือว่าควร ผมพิท้าพิสูจน์นะครับว่าให้ท่านผู้ชมมาลองใช้ดูครับเดี๋ยวขอ ท่านผู้ชมนะครับ
ใจแอนนะครับทุกตัวเป็นจุลินทรีย์ชีวภาพแบบไม่มีชีวิตข้อดีของเขาคือสามารถไปใช้ภาคไหนก็ได้
ครับ
ค่ะ
นะครับอย่างที่หนึ่งคือไม่มีการกลายพันธุ์
ค่ะ
นะครับ ใช้ที่เชียงใหม่จุลินทรีย์ที่เชียงใหม่ก็เพาะตัวขึ้นมาใหม่เ
ค่ะ
ครับ
พื่อป้องกันนะครับฟื้นฟูใหม่ไปใช้ที่ทางใต้นะครับก็จะฟื้นฟูตัวขึ้นมาใหม่เหมือนกัน
ค่ะ
ช่วยในการซ่อมแซมดินที่มีปัญหาด้วย
ค่ะ
ครับ
นะครับข้อดีของตัวเขาคือไปใช้ที่ไหนก็ได้ทุกภาคเลย
ค่ะ
นะครับไม่เป็นปัญหาต่อสภาวะดินอากาศและก็น้ำด้วย
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับข้อดี
แล้วเห็นที่วางอยู่ด้านหน้าอันนี้คือ
ของแต่ละสูตรครับ
หัวมัน อ๋อไม่ค่ะอันนี้ก็หัวมันค่ะ
นะครับแล้วก็ของ มันที่เขาได้ใช้อยู่นะครับระหว่าง
อืม
ท่อนเล็กนี่ก็1เดือนกว่าๆนะครับมันแค่เดือนลงหัวแล้วนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
อืม
ส่วนที่หัวใหญ่นี่ก็อยู่ที่2เดือนกว่า
ครับ
เท่านั้นเอง
อืมค่ะ
โดยปกตินะครับก็ประมาณ4เดือนถึงจะเริ่มลงหัวแต่เนี่ยประมาณเดือนกว่าเริ่มลงแล้วครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับก็ขอฝากพี่น้องเกษตรกร ทุก ภาคของประเทศไทยนะครับ ก็ผลิตภัณฑ์เจแอนเป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทย นะครับตัวนี้เราคิดค้นมาไม่ต่ำกว่า15
ค่ะ
ปีนะครับก็จะได้ผลิตภัณฑ์พวกนี้ขึ้นมานะครับดังนั้นก็ขอฝากให้ลดละเลิกสารเคมี หันมาใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นชีวภาพนะครับที่ไร้สารพิษ เพื่อที่จะทำให้ สิ่งแวดล้อมดี ชีวิตของร่างกายของคนเราดีนะครับ
ครับ ก็นี่นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างนะครับหลายสูตรนะครับที่สองท่านนี้ได้นำมานำเสนอนะครับ วันนี้ก็ หมดเวลาแล้วนะครับก็ ถ้ายังไงถ้าสนใจติดต่อหรือสอบถามผลิตภัณฑ์ได้ที่ call center ของบริษัทนะครับเบอร์โทร 029755858 นะครับย้ำนะครับ 029755858 นะครับ
ค่ะและอีกหนึ่งช่องทางนะคะทาง www ค่ะ world-jc.com ค่ะอีกหนึ่งเว็บไซต์นะคะ www.coin.co.th ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะครับและอย่าลืมนะครับโอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบกับบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดนะครับผมกับสาวัตรีแล้วก็แขกรับเชิญต้องขอลาไปก่อนในวันนี้นะครับสวัสดีครับ